สวัสดีครับพี่น้อง บ้านเฮาครับ หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บ มื้อนี้ผมได้แนวกินมาฝากพี่น้อง คือเป็นต้มเส้นตีนไก่ แล้วก็เป็นก๋วยจั๊บ เขาเรียกว่าก๋วยจั๊บอันซี่โครงหมูล่ะพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นตีนไก่เปื่อยๆ เลย ส่วน นี่ จั๊บที่เป็นซี่โครงหมู ผมปรุงแล้ว ผมใส่อันบักพริกผงเพิ่มนะ ของร้านมันมีมาให้อยู่ ส่วนอันแต่ว่ามันบ่เผ็ดจักหน่อยนะ มันเป็นบ่จี๊ดจ๊าดถึงใจผมจักหน่อยนะ เอ้ย สีน้ำมันออกแดงจักหน่อยครับพี่น้อง มา ผมคนบักพริกผงที่ผมอันโรยลงไปอีกก่อน ให้มันอัน เข้าน้ำเข้าเนื้อมันจั่งได้กินจัดๆ เลยนะ ซดรองคอก่อนพี่น้อง เพิ่นเรียกว่าต้มผสมอะ ผสมต้มเส้น <laughs> ก๋วยจั๊บผสมต้มเส้น ก็ต้มผสม ว่าต้มเส้นนี่ที่แม่เป็นอันตีนไก่อะ เปื่อยๆ เปื่อยอยู่แล้วครับ แต่ว่าส่วนที่มันแข็งคือเป็นกระดูกครับ อย่างอื่นนี่เปื่อย เนื้อเปื่อยดีขนาด หนังเนื้อเปื่อยดี ที่ว่าผมว่า คือว่าอันต้มเส้นตีนไก่เปื่อยเนาะ คือบ่ได้ยำมันกระดูกเนาะ โอ้ กระดูกมันแข็งอยู่เลยครับ ซี่โครงหมูพี่น้อง ต้มเส้นกับต้มก๋วยจั๊บใส่กันนี่ บ่ได้เฮ็ดเองจักอย่างเด้อ อันนี้ไปซื้อในหมู่บ้านเพิ่นขายอยู่ เฮ็ดแซ่บเด้ แล้วก็บ่แพงพร้อม นี่เต็มถ้วยนี่ เต็มถ้วยใหญ่นี่ผมซื้อ 40 บาทเองครับ อย่างละ 20
โอ้ย หาทำ โอ้ย
บ่มีหม้อวัด หายใจ บ่มีหม้อวัด
ประเทศไทย พรรคการเมือง 50 กว่าพรรค จับมือกัน จับมือกัน
ดีเด้ บ่ได้เบอร์เดียว
เฮ้ย ได้เบอร์เดียวดีเด้ แต่ว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม มันบ่มีชื่อเสียง มีพรรคเดียว
โชคดีแล้ว ได้เบอร์เก้า เบอร์เลขเดียวได้เบอร์เก้าเลย
ไม่แล้ว แต่ว่าเขาบอกเอาไปขาย 100 เสียงก็ได้
ซุมสายอยู่กับประชาชนอยู่แล้ว สายอยู่ สายนักวิชาการสายอยู่
พี่น้อง ต้ม เส้น แล้วตีนไก่นี่พี่น้อง บวกด้วยก๋วยจั๊บ ซี่โครงหมูพี่น้อง โอ้ รู้สึกว่า ความแซ่บความเปื่อยนี่สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ